RAYONG KOI FOOD สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟ ที่ สนามกอล์ฟวังจันทร์
ครับ
สนามกอล์ฟวังจันทร์
ใช่ครับ ครับผม
อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ
ครับ
คือผมเดินทางออกมาจากระยองประมาณ30 กิโลนะครับ เพื่อมาเยี่ยมเพื่อนๆน้องๆนะครับ วันนี้เอา RAYONG KOI FOOD นะครับ มาส่งถึงขอบบ่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา เม็ดอาหารออกมาให้ดูนะครับ ต้องบอกว่าถุงนี้คือถุงที่2 เนาะ
ที่สองถุงแล้วตอนนี้ส่งแล้วครับ
ที่ใช้แล้วก็ใช้ต่อเนื่องเข้ามา พออาหารหมดก็ทำการสั่งคือเดิมทีเนี่ยผมจะส่งผ่านโลจิสติกนะครับส่งผ่าน JNT
ครับใช่
รอบนี้คืออยากมาเยี่ยมบ่อนะครับอยู่ไม่ไกลกันนะครับต้องบอกว่าชลบุรีกรุงเทพเนี่ยหลักร้อยกิโลก็ไปมากันหมดแล้วนะครับนี่ประมาณ30 โลนะครับเป็นโอกาสที่ดีได้มาเยี่ยมกัน บ่อปลาคาร์ฟน่ารักน่ารักสร้างเองนะครับ บ่อนี้เท่าที่ดูเนี่ยประมาณน่าจะเติมน้ำน่าจะไม่เกิน8 ตันเนาะ
ไม่เกินครับ
ครับสร้างเองกับมือนะครับทำเอง ปลาต้องบอกว่า น่าจะเหนียมอายนิดหน่อยนะครับเพิ่งเจอกันครั้งแรก มีน้ำพุด้วยนะครับน่ารักน่ารัก น้ำพุ นี่มีพระอภัยมณีนะครับสัญลักษณ์ระยองของเรานะครับ ปลาชอบเล่นตรงฟองอากาศนะครับก็ฮุบกินอาหาร ก็สนุกครับปลาแข็งแรงครับคึกคักกันดีมาก ปลาประมาณกี่ตัวนะครับ
ประมาณ10 12 13ตัวครับ
12 13 ตัวนะครับกำน้ำประมาณ8 ตันแต่ก็ยังได้อยู่นะครับเนื่องจากว่าปลายังเป็นปลาเล็กนะครับ ไซส์เล็กสุดเท่าที่ผมเห็นเนี่ยน่าจะประมาณ20 เซนนะ แล้วก็มีใหญ่สุดน่าจะ40ได้โอก้อนนะครับ น่าจะมีมูคาชิมีฮิอุสริ เป็นบ่อปลาคาร์ฟที่กำลังน่ารักนะครับไม่ใหญ่มากดูแลปลาง่าย อยู่ที่อำเภอวังจันทร์นะครับสนามกอล์ฟวังจันทร์ จากปากทางเข้ามาประมาณเพียง1 กิโลนะครับเพื่อนๆท่านใดวิ่งผ่านสายวังจันทร์ก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้เนาะ
ได้ครับได้
ที่นี่เป็นร้านอาหารด้วย
เป็นร้านค้าครับ
เป็นร้านค้า ก็ต้องบอกว่าเป็นความหวังของชาวสนามกอล์ฟเลยนะครับ นี่มาหมดเลยแคดดี้เจ้าหน้าที่สนามกอล์ฟ ขอบคุณน้องๆมากครับวันนี้ที่ให้โอกาสเข้ามาเยี่ยมนะครับ RAYONG KOI FOOD คลิปดีๆคลิปสั้นๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ